สถาปนิกและเป็นนักผังเมือง <coughs> คือ ฟังอาจารย์แล้วปลาบปลื้มมาก สามารถที่จะเอามา analyze นะคะ แบบง่ายๆในชีวิตประจำวัน ทีนี้ บอกพื้นฐานตัวเองนิดหนึ่ง ดิฉันปฏิบัติมาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ผ่านโคเอนก้ามา3คอร์ส วัดท่ามะโอ อาจารย์เคยได้ยินไหมคะ
วัด
วัดท่ามะโอที่ลำปางนะคะ เป็นวัดที่
หลวงพ่อเกษม
อ๋อจากโคเอนก้า
วิปัสสนาอย่างเดียว
อ่า
จาก
ท่ามาโอ
พระอาจารย์คันธสาราภิวงศ์นะคะ
ค่ะ
เรียนตรงมาจากพม่า
อืม
นะคะเป็นวิปัสสนาอย่างเดียวล้วนๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่า ทำมาเยอะ
ค่ะ
และขณะนี้ก็เป็น organizer
อืม
ปฏิบัติธรรมนะคะ
ค่ะ
เดือนละครั้งให้อาจารย์ มรกตเตชะพาหพงศ์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัวเหมือนท่านอาจารย์
โอ้ค่ะ
ก็ปฏิบัติเยอะ แล้วก็มีความรู้สึกแบบอาจารย์ ว่าอยากจะมาถ่ายทอด ว่ากว่าที่จะมาเป็น มาสอนได้เนี่ย ผ่านความลำบากมา 20 กว่าปี
ค่ะ
ในการปฏิบัติธรรมนะคะ เพราะนั้นเราก็ โชคดีที่ได้ตื่นเต้นนิดหน่อย <laughs> ปกติไม่ค่อยได้พูด
ค่ะ ค่ะ หายใจลึก
<coughs> ก็มีโอกาสที่จะ มีสถานที่ให้เปิดธรรมะนะคะ ท่านจะมาสอนเดือนละครั้ง
ๆอืม
ที่ซอยอ่อนนุช ก็เปิดอยู่ทุกวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ เป็นอีกแนวหนึ่ง
อืม
แต่ก็พวกเราก็ไปกัน ปฏิบัติได้เยอะ ได้ความคิดความอ่าน
ค่ะ
แล้วก็ท่านกำลังศึกษาเรื่องจักรวาล
อืม
ซึ่งตรงกับอาจารย์อีก
อืม
นะคะ เป็นเรื่องจักรวาล ธรรมะ พุทธศาสนานะคะ แล้วก็ไอน์สไตน์ แล้วก็จักรวาล ซึ่งเหมือนอาจารย์อีกเหมือนกัน
อืม
แต่ดิฉันได้รับความซาบซึ้งจริงๆ เพราะว่าอาจารย์ อยู่ต่างประเทศมานาน สามารถเข้าใจวิถีคิด ของชาวต่างประเทศ ชาวไทย แล้วที่สามารถสรุปได้ว่าไทยเราเนี่ย โดยพื้นฐานเนี่ยดีที่สุด แต่ ความเจริญทาง เวสเทิร์นไนซ์เนี่ยทำให้เราเสื่อมได้อย่างรุนแรง นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็กำลังพาเรากลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเลยอยากจะมาขอบคุณแทนพวกเราทั้งหลายนะคะว่าเรากลับบ้านได้ง่ายเหลือเกิน ด้วยวิธีของอาจารย์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณครับ ก็ อย่างที่ได้กล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มาก็เพราะว่าภรรยาต้องการให้มา ก็เลยมาเป็นเพื่อน ที่จะร่วมฟังธรรมของอาจารย์ <coughs> การมานี้ ผมก็ ถ้าเผื่อเป็นการฟังธรรมะของพระพุทธองค์ มันก็เป็น มงคล สูงสุดของชีวิตนะครับ เป็นคำที่ไพเราะมากเวลาท่านอาจารย์มหาบัวพูด นะครับ ว่าการเสวนาธรรมการฟังธรรมนี้ เป็นเอตัมมังคลมุตตมังนะครับ นั้นเวลาผมฟังผมก็ตามอาจารย์ไปเรื่อยนะครับ อาจารย์พูด แล้วผมถึงจุดนั้นไหม นั้นก็ เป็นการ เช็คตัวเองด้วยนะครับ ว่าถ้าเราเคยปฏิบัติมาแล้ว เราได้อย่างที่อาจารย์ ถึงก่อนนะครับ อาจารย์พูดได้ อาจารย์ต้องปฏิบัติได้แล้ว อาจารย์ถึงจะถ่ายทอดได้ คนที่จะถ่ายทอดได้จริงถึงแก่น อย่างท่านอาจารย์มหาบัวที่อาจารย์พูดถึง ที่อาจารย์บอกว่าเราฟังแล้วเราจะทราบเลย นั้นผมก็ฟังอาจารย์ ผมก็ทราบว่า อาจารย์ปฏิบัติได้ อาจารย์จึงถ่ายทอดได้นะครับ งั้นผมก็ ชื่นชม อาจารย์มากนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราพวกเราที่เรา มีโอกาสที่ได้ฟังธรรมจากผู้ที่ รู้จริงปฏิบัติจริง เราได้เห็นจริง นะครับ นั้นบางทีสิ่งที่อาจารย์พูดนี้เนี่ยผมเปรียบเหมือน นี่คืออาหารที่อาจารย์ทานแล้วอร่อย อาจารย์อยากให้พวกเราได้รับประทานชิมบ้าง แต่อาจารย์ก็ได้แต่แนะนำ ถ้าเราไม่ใส่ปาก เราไม่เคี้ยว เราไม่กลืน เราก็ไม่สามารถได้รสอันนั้น แล้วอาจารย์ก็พยายามสอนให้เรานะครับ อย่าเพียงชิมเพียงที่นี่ที่เดียว เพราะถ้าเราไม่ ไปปรุงเองที่บ้าน ไอ้ที่ทำงานเรา เราก็จะ ได้รสชาติเพียงมื้อเดียวครั้งเดียว อาจารย์ให้ ดัมเบลเราไปแล้วนะ กล้ามเนื้อ จะเพาะได้ ต้องยกทุกวันครับ นั่นเช่นเดียวกับจิตของเรา ถ้าเราไม่นำคำสอนของอาจารย์ที่เราซาบซึ้งมากวันนี้ นะครับ ไปปฏิบัติเมื่อเราออกจากห้องนี้ ความซาบซึ้งนั้นก็จะค่อยๆหมดไปแล้วเราจะกลายเป็น คนที่มีสติเพียง 100% นั้นผม ถือว่าพวกเราโชคดี แล้วก็ขอบคุณอาจารย์อย่างสูงนะครับ ที่เสียสละ เวลา เสียสละ อาจารย์ต้องจากครอบครัวมาเราทราบ เราสามารถวัด <coughs> ความดีของคนด้วยใจของเราใช่ไหมครับ ไม้บรรทัดอยู่ที่ใจเรา นั้นคนที่ คนที่เราจะซาบซึ้งความดีได้ทั้งว่าเราต้องมีมาตรวัดอยู่ที่หัวใจของเราเราจะวัด ความดีของผู้อื่นได้นะครับแต่ผมวัด อาจารย์ได้อาจารย์เสียสละมากอาจารย์ต้องทิ้งครอบครัวที่ลอนดอนมา ใช่ไหมครับไม่ทราบกี่เดือน ครับผมคิดว่าอาจารย์ก็ต้อง เสียสละ เงินทองด้วยครับที่จะเดินทางมาเพราะว่า เงินที่พวกเราจะร่วมทำบุญกับอาจารย์ มันไม่แน่นอนนะครับนั้นนี่คือความเสียสละที่ผมวัดได้จาก สี่วันนะครับที่ฟังอาจารย์สัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้ขอขอบคุณอาจารย์แทนพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ รวมทั้ง วิธี ผู้ร่วมเข้าประชุมวันที่ผ่านมาและที่ไม่ได้อยู่วันนี้ แล้วก็ในวันต่อๆวันสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ
ขออนุโมทนาครับ
สวัสดีท่านอาจารย์ศุภวรรณนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะอย่างเป็นทางการ ก็สำหรับตัวเอง ก็เหมือนคล้ายๆกับพี่หมอนะคะว่า ก็ได้มาเช็คด้วยว่า เราปฏิบัติไปในหลงทิศหลงทางไหมเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถือว่า เป็นโชคดีของชีวิตนะคะแล้วก็เป็นมงคลของชีวิตที่ได้พบกับอาจารย์ หลังจากที่ตัวเองปฏิบัติแบบจริงจังตั้งแต่อายุ 29 ตอนนี้ขึ้น 53 เนี่ยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า มัน เป็นหลายอย่างที่ได้มาปฏิบัติเนี่ยของตัวเองนี่ก็คือ 4 วัน 3 ชั่วโมงกับอีก 45 นาที นะคะที่มาปฏิบัติที่นี่นะคะเพราะเนื่องจากครั้งที่ 1 เนี่ยมาเพราะว่า พี่สาวที่เป็นหมอดวงยาเนี่ยคุณหมออ้อยเนี่ย ว่าถ้าน้องแนนไม่มาขั้นพื้นฐานเดี๋ยวขั้นก้าวหน้าพี่ไม่มีเพื่อน เราก็มาเพราะว่า อยากมาเป็นเพื่อนพี่ ก็เลยมาค้นพบว่ามันเป็นอะไรที่ ดีที่สุดนะคะอย่างหนึ่งของชีวิตทีเดียว นะคะที่คำว่าดีที่สุดอย่างหนึ่งก็เพราะว่าถัดมาจากพระพุทธเจ้านะคะอาจารย์ <laughs> นะคะก็คือสิ่งที่ ทุกครั้งที่มานะคะอย่างวันนี้เนี่ย สิ่งที่พบมากๆก็คือเรื่องของ เข้าใจเรื่องของ ช่องว่างของใจ ที่ชัดขึ้นเรื่อยๆทุกครั้ง นะคะแล้วทำให้เข้าใจว่าไอ้ช่องว่างที่เราเคยเห็นมาตั้งแต่อายุ 29 เนี่ย มันคือเป็นสิ่งที่นี่แหละเรียกว่า ช่องว่างจริงๆแล้วก็มันก็ เหมือนที่อาจารย์เรียกว่าจิตตานะคะ แล้วก็ความว่างนี้เองมันก็เป็นความ ที่ไม่มีอะไร แล้วมันก็ไม่เป็นอะไรเหมือนที่ก็สัมผัสมาอย่างนี้ค่ะตั้งแต่อายุ 29 แต่ครั้งนี้มันเหมือนกับมีครูบาอาจารย์ที่ว่า ให้เรา practice เหมือนกับมันเป็นอาจารย์สอนแบบที่เราเรียกว่า เขาเรียกว่าไงคะ สอนแบบเหมือนในห้องทดลองนะคะพวกเรานี่บางทีน่าอายนะอาจารย์เป็นคนไทยพูดภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้นะคะก็คือเหมือนกับ experiential model ใช่ไหม teaching model ก็คือเหมือนกับทำไปดูไป นะคะก็เลยแล้วตัวเองเนี่ยเนื่องจากว่าไม่รู้ว่ามันตั้งแต่เมื่อใด เหมือนกับเป็นคนที่อาจารย์บอกว่าสมถะ นะคะสมถะวิปัสสนาคือ ก็ไม่รู้ไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่นะคะว่าตัวเองเป็น แต่หลังจากที่4วันที่ผ่านมาเนี่ย ที่บอกว่าพอตบก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรตบให้แรงยังไงก็ไม่ค่อยรู้สึก แล้วหลายครั้งในชีวิตไปผ่าตัดหลายทีนะคะ ก็จะเหมือนตัวเองเนี่ยมองใกล้ตายใกล้เสียชีวิตหลายครั้ง จะมองเห็นเหมือนตัวเองเนี่ยผ่านลงผ่านร่างกายมันเหมือนกับ ลงอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ารู้เรื่องข้างในดีหมดเลย แล้วก็ปวดเจ็บแค่ไหนมันก็ไม่ค่อยเจ็บ พอมาเข้าคอร์สเนี่ยก็เป็นคนว่านอนสอนง่ายนะคะอาจารย์ให้ทำอะไรก็ทำ มันก็ตั้งแต่เมื่อวานเริ่มเจ็บ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะเริ่มตีเอ๊ะมันเริ่มอ่อนนุ่มมันเริ่มพอโดนกระดูกมันก็แข็ง มันเริ่มมีความรู้สึกแต่วันนี้ก็เรียนอาจารย์นะคะก็สับสนนิดหน่อยแต่ก็คิดว่าคงวางมันดีกว่าคงมองแบบไม่ต้องจินตนาการเหมือนประโยคสุดท้ายที่เมื่อกี้จับได้จากอาจารย์ให้ practice เนี่ยนะก็คือ วันนี้ปุ๊บพอเริ่มทำ พอจะให้ตีตีตี คราวนี้มันไม่เจ็บอีกแล้วเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่ามันเห็นนะคะมันเห็นการกระทบ แต่มันไม่เห็นมันไม่สะกดออกมาเป็นว่าเจ็บ มันไม่สะกดออกมาไม่ได้ว่ามันแปลว่าเจ็บ ซึ่งตัวเองก็คิดว่า เดี๋ยวไม่รู้ไอ้นี่เป็นเจลลี่หรือไม่เจลลี่ก็ไม่รู้ เราก็ไม่อยากจะไปสนใจมันอีกแล้วไม่อยากจะอธิบายว่ามันแปลว่า ฉันเป็นสมถะหรือเปล่า นะก็ทำไปตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ก็เห็นมัน ไปเรื่อยๆแล้วก็เสียงเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกับที่เมื่อก่อนก็เคยเป็นแต่เดี๋ยวนี้มันก็มั่นใจว่าเราไม่ได้หลงทิศหลงทางก็คืออาจจะตีชิงฉาบอะไรก็คือ เพลงมันจะอยู่ข้างนอก แล้วเราเนี่ยมันนั่งอยู่ข้างใน แต่เพลงมันก็อยู่ข้างนอก อยู่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ก็คือมันก็ชัดขึ้นก็มีระเบียบมี ขั้นตอนที่เข้าใจมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะไม่เสียเวลาท่านนานก็คือ สุดท้ายก็สำหรับตัวเองเนี่ยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะเป็นมงคล ในชีวิตจริงๆเหมือนพระพุทธองค์บอกว่าการมีกัลยาณมิตรนั้น เป็นทุกอย่างของพรหมจรรย์ใช่ไหมคะ นะคะถึงแม้ตัวเองไม่ได้บวชเป็นพระเนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็น มงคลชีวิตสูงสุดอย่างหนึ่งทีเดียวเพราะเนื่องจากว่า เมื่อก่อนไม่เคยเข้าใจ ว่านิพพานนี้จะเดินทางยังไง แต่ว่าตั้งแต่ 3 ปีที่ผ่านมา ตั้งใจแล้วก็กะ ว่าชาตินี้จะขอเป็นชาติสุดท้าย แล้วก็ ปฏิบัติมาเรื่อย แล้วก็มีการกระทบ เพราะก็เป็นอาจารย์อยู่ในจุฬาเนี่ยนะคะ <laughs> ทำงานอยู่ที่เนี่ย อยู่ที่ไม่ได้ที่คณะนี้นะคะ แต่อยู่ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ มันก็กระทบอุตลุดนะคะ ถ้ายิ่งนั้นขึ้นสูงสูงต่ำต่ำมันก็ไปเรื่อยนะคะ ก็คิดว่า นิพพานนี่ไปยังไง นะคะ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติ มีอะไรก็เป็นคนติดดี ติดหนูขาวนะคะ ติดหนูขาว ไปมันก็ช่วยไปหมดนะ เกี่ยวกับวัดวาราม แต่ก็เอ๊ะ นิพพานเนี่ยก็ยังไม่มีใครตอบสักทีว่านิพพานคืออะไร ก็ไม่น่าเชื่อนะคะ บทมันจะ simple เรียบง่าย มันก็ง่ายมหาศาล คือเกิดความเข้าใจนะคะ ไม่ใช่แปลว่าถึงนะคะอาจารย์ เกิดความเข้าใจว่า เราคงมีหวังแล้ว นะคะ คงมีหวังแล้ว แล้วก็เข้าใจกลไก ตามที่พระอาจารย์บอก แต่ทุกอย่างก็คงทนต่อการพิสูจน์ของตัวเอง ว่าจะมีสติปัญญา มีความ มานะอดทน ทำ เห็นรู้สึกตัวรู้สึกตัวเนี่ย ไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็ด้วยความตื้นตันนะคะอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณ
ได้ค่ะ ใจค่ะ
อนุโมทนาครับ
ด้านวิสัญญีวิทยาโรงพยาบาลสงฆ์ อันนี้จะไม่เหมือนกับน้องและก็น้องเขยนะคะ จะเป็นคนติดสุขมาก คือเขาบังคับ ให้ไป ที่เขาหลัก แล้วก็ไปเจอเพื่อนที่นั่นชื่อคุณวิสารก็บอกว่าถ้าคุณหมอติดสุขแล้วก็เรียนธรรมะยากเนี่ยต้องมาสไตล์โมเดิร์น ก็เลยมาหาอาจารย์ศุภวรรณเพราะว่าถ้าฟังภาษาบาลีสันสกฤตนี่จะหลับ จะสมาธิดีมากคือหลับเลย เพราะมาทางนี้ก็คือว่าเกตนั้นก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยากจะหาความหลากหลายในการที่จะเรียนรู้ธรรมะ ก็แล้วคราวนี้ก็ภูมิใจเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ชวนน้องสาวมา อันนี้ถือว่าเรานำร่องมาก่อน ค่ะ แล้วก็อบอุ่นใจกับทีมงาน เพราะว่าทีมงานก็มีความพยายามที่จะดูแลดีมาก แล้วก็อาจารย์ก็ไม่ถือตัว ก็ขอบคุณนะ แล้วก็จะได้เป็นประโยชน์ในการที่ทำงานต่อไป เพราะว่าเวลาดูแล คนไข้ที่เป็นพระสงฆ์ ทุกชีวิตที่รอดอาจารย์จะได้รับบุญด้วย ทีมงานด้วยนะคะ
อนุโมทนาครับ
ค่ะค่ะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ยินดีที่รู้จัก ถ้าใครไปโรงพยาบาลสงฆ์ก็หมอรังสีมานะคะ แล้วก็ทุกคนเราก็คงจะทักทายกันถ้าเจอกันข้างนอก เพราะเรื่องธรรมะเนี่ยอื่นไม่มีจะพูด เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นเด็กใหม่ เพิ่งศึกษาปีนี้เอง 2555 แต่ว่าก็ได้อาจารย์สอนให้เรียนรัด ก็ตอนนี้ก็ที่ได้เลยก็คือว่า ดูแลคนไข้ นุ่มนวลขึ้น พูดกับพระเป็นภาษาพระมากขึ้น แล้วก็ลูกน้องก็ถูกเอ็ดน้อยลง ก็ตอนนี้ค่ะได้ประมาณนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอนุโมทนาครับ